สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่หมู่บ้านท่าลี่ หมู่ที่ 4 ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ในหมู่บ้านมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าลี่ที่ให้ความช่วยเหลือด้านสุขภาพแก่ชุมชน วัดท่าลี่หนองแวง ถือเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวบ้าน วัดแห่งนี้ถือเป็นวัดที่ใหญ่วัดหนึ่งในตำบลเมืองพลับพลา เนื่องจากใช้ร่วมกันสองหมู่บ้าน คือบ้านท่าลี่และก็บ้านหนองแวง มีโรงเรียนบ้านท่าลี่ที่ให้การศึกษาในชุมชน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในชุมชนหลายคัก บ่ว่าสิเป็นร้านค้าหัวสะพานที่มีสินค้าหลากหลายว่าแม่นเซเว่นพู้นแหล้ว ร้านอาหารตามสั่ง ร้านเสริมสวย ร้านบริการซ่อมรถ ร้านกาแฟ มีฮอดปั๊มน้ำมันบัดนี้เอ้า คันสิมีครบปานนี้สิบ่ได้ตั้งเป็นอำเภอท่าลี่พู้นติพี่น้อง